สวัสดีครับ ผมนพหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถทัวริ่งอีกหนึ่งคัน หลังจากเมื่อวานที่เราดูไทเกอร์ 800 กันแล้ว อันนี้ก็เป็นคลาส 800 cc เช่นกันนะครับ แต่เป็นค่าย BMW นะครับ เป็นรถเยอรมัน ครับผม อ่ะ เรามาดู ตัวนี้กันนะครับ F800GS ครับ คันนี้เป็นรถปี 2015 ครับผม ดูมันใหญ่อย่างนี้นะครับ แต่ เวลานั่ง นะครับ ถึงปลายเท้าทั้งสองฝั่งนะครับ ผมความสูงผม 171 นะครับ 171 เซน 171 เซน ตัวนี้ถ้าเทียบกับตัว 1,200 นั้น ตัวนี้จะเล็ก คุมรถง่าย ขับสบาย เป็นอีกรุ่นนึงนะครับที่ขับดีมากๆนะครับ น้ำหนักรถไม่เยอะ โอเค มา เรามาดู รอบๆคันกัน ครับ รถสวยนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาดูของแต่งและก็ตำหนิรอบๆคันกัน ครับผม เริ่มจากอันนี้นะครับ การ์ดไฟหน้าครับผม ตัวละเทคนะครับ crash bar กันล้มกลาง SW-motech ครับ การ์ดแฮนด์ SW-motech การ์ดแฮนด์นี้จะเป็นมีรอยเบียด อะไรเงี้ยครับนิดๆหน่อยๆที่ตุ้มปลายแฮนด์มีนิดนึง ครับ แต่พวกนี้เกิดจากการใช้งานไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับ ยางนี่ยางใหม่นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนไม่นาน ปี๊บหลัง3ใบเป็นของแทร็กนะครับ SW-motech นะครับ ตัวนี้มีกล่องช่องลับไว้ใส่เอกสารด้วยนะครับ <laughs> นี่ เอาไว้ แอบเงินภรรยานะครับ เวลาไปเที่ยวออกทริปนะครับ <laughs> ใส่ได้หลายตังค์อยู่ โอเคครับผม อันนี้โซ่สเตอร์ใหม่นะครับ ใช้กันอีกยาวๆ ยางดอกหนาๆใหม่ๆเลย ครับคันนี้เจ้าของไม่ค่อยได้ขับนะครับ เดี๋ยวทางนู้นก็ได้ครับลองดู ชุดสีรอบๆคัน มีตำหนิอยู่นิดนึงตรงนี้ นะครับผม เป็นชิ้นครอบถังนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ มาทางนี้ครับ ชิวหน้ามีชิวหน้าแต่ง ชิวหน้าแต่งออกศูนย์นะครับ ผม แล้วก็ตรงนี้ก็มีตำหนินิดนึงจุดที่เป็นตำหนิอยู่ ครับ ธรรมดารถอายุ7ปีแล้วครับผมดูความสวยนะครับใสปิ๊บเลย ครับน้ำมันเครื่องไม่มีย้อยไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ ท่อเดิม โอเคครับผมมา ดูหน้าจอหน้าเรือนไมล์กันทางนี้ ครับหน้าเรือนไมล์นี้ก็จะมีขายึดโทรศัพท์ให้นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย ตัวทางนี้ อย่างดีเลยแคปซูลป้ายภาษีแบบดีเลยนะครับไม่ใช่กองแก๊งนะตัวนี้ ครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 29,500 เท่าไหร่นะแบบเมื่อกี้ 29,568 กิโล กิโลหรือไมล์ กิโลนะครับกิโล เมตร ครับ มาฟังเสียงเครื่องกันดูรอบเดินเบากัน รอบเดินเบานิ่งๆนะครับ มีไฟโชว์ไฟน้ำมันนะครับ <laughs> น้ำมันหมด มีการหม้อน้ำให้นะครับ เสียงเครื่องเงียบกิ๊บๆเลย โอเคนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์พร้อมใช้ทุกจุดนะครับค่าตัวอยู่ที่ 249,000 บาทครับผม ดาวออกรถจ่าย 15,000 บาทจบทุกอย่างถ้าเกิดว่าจะออกรถ 15,000 เนี่ยผู้เช่าซื้อจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำอย่างน้อยเดือนละ 22,000 ขึ้นไปนะครับถึงจะดาว 15,000 บาทได้ ผ่อนก็ตามนี้นะครับ 7,216 บาทต่อเดือน 4 ปีนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม